ส่วนทางด้านของท่านเลขาธิการกกต.ครับนำศึกษาดูงานด้านการเลือกตั้ง ลงพื้นที่ไปสังเกตการการส่งมอบบัตรเลือกตั้ง และเตรียมความพร้อมสถานที่ที่ใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลที่เทศบาลเมืองบ้านฉางครับตั้งเป้าผู้มาใช้สิทธิ์ไว้ไม่น้อยนะฮะไม่น้อยกว่า 70% ครับ ทางด้านของนายใจเพชรสาครพาณิชย์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายสมเกียรติจองจิตมั่นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองบ้านฉางจังหวัดระยองครับร่วมอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในการรับวัสดุอุปกรณ์ กล่องหีบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล นายกเทศมนตรีที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งเทศบาลเมืองบ้านฉางจังหวัดระยองครับในโอกาสนี้พันตำรวจตรีเดชพลกอสนานผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการพรรคการเมืองและการเลือกตั้งนำผู้เข้าอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้นำทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยรุ่นที่ 1 จำนวน 110 คนเข้าศึกษาดูงานถึงกระบวนการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองบ้านฉางยืนยันถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ทุกมิติทั้งด้านสถานที่อุปกรณ์และบุคลากรตามแนวทางของคณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดครับโดยสำหรับที่นี่มีทั้งหมด 26 หน่วยใน 3 เขตเลือกตั้งมีผู้ลงรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรี 3 คนนะครับซึ่งได้เตรียมสถานที่ให้พร้อมรองรับไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรครับ นอกจากนี้ครับนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมกับคณะศึกษาดูงานครับได้เดินทางมาร่วมสังเกตการการดำเนินการจัดเตรียมหน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนเทศบาลเมืองบ้านฉาง1วัดคีรีภาวนารามตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองขณะนี้การเตรียมความพร้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ส่งผลให้การดำเนินงานในเทศบาลกว่า 2,400 แห่งเป็นไปตามแผนที่วางไว้และคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า 70% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี้หมายถึงทั้งประเทศนะครับ
คราวนี้พาลงใต้กันบ้างค่ะ ไปดูที่นครศรีธรรมราชนะคะ ที่นี่คือที่หอประชุมเมืองเทศบาลนครศรีธรรมราช จุดนี้ก็มีการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้ง และวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศบาลนครศรีธรรมราช ให้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วค่ะ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ มีผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็เป็นผู้รับมอบหีบบัตร บัตรเลือกตั้งแบบพิมพ์ ที่ใช้ในการเลือกตั้ง เอกสารหลักฐานตลอดจนวัสดุในการเลือกตั้งทั้งหมดด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้รับมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งจากเจ้าหน้าที่แล้ว จะทำการตรวจนับอย่างละเอียดทุกรายการนะคะ พร้อมกับลงบันทึกในบัญชีรับมอบส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้ง จากนั้นค่ะคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง จะขนย้ายหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์ ไปเก็บรักษาไว้ในที่ที่ปลอดภัย และในวันเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ จึงจะมีการนำออกมาใช้ในการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
ที่ห้องประชุมด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีครับนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์ประจำคูหาเลือกตั้งให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง3เขตเลือกตั้งในพื้นที่ของเทศบาลเมืองลพบุรีโดยได้มีการจัดสรรช่วงเวลาสำหรับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งมารับหน้าที่กันในช่วงเวลาที่ต่างกันเพื่อป้องกันปัญหาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งไม่ครบการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีในครั้งนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับจากทั้งหมด3เขตเลือกตั้งสมัครกันมา18คนครับ ส่วนผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสมัครมา1คนนะฮะก็มีการตั้งเป้าครับ ว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและนายกเทศมนตรีด้วยเกินกว่า 50% จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะฮะก็คือ 15,024 คนนะก็มา 100% ไปเลย
เนาะ
นะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเรานะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็มีการตั้งเป้าไว้ประมาณนี้เพราะว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นนายกเล็กก็เรียกกันแบบนั้นนะครับก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ 50% สำหรับที่ลพบุรีนะครับ
ค่ะ แต่ภาพรวมจริงก็อยากให้ทุกคนที่มีสิทธิ์มีเสียงออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ
ครับ
คราวนี้ค่ะมาดูกันต่อเพราะว่าทางกกต.เขาก็